สวัสดีนะครับ วันนี้ทางร้านดามสุพรรณนะครับ มีพระอีกองค์ที่เป็นพระน่ารักมากนะครับ ก็คือพระ ปิดตาวัดทองนะครับ พิมพ์ตุ๊กตานะครับ อันนี้ดูง่ายนะครับ เบสิกเลยนะครับนี่เบสิกเลย ใครมีแบบนี้นะครับ เรารับเช่านะครับนะฮะ มือองค์นี้ก็ เป็นมือที่แบบ ไม่ยาวไป ไม่สั้นไปนะครับสำหรับวัดหนักวัดทองกำลังพอดีเลย นะครับหนึ่งนะฮะนี่เห็นไหมลายนิ้วลาย กิจ ให้เป็นนิ้วนะครับโอ้โหด้านในนี่ธรรมชาติปึ๊กเลยองค์นี้ดูง่ายๆนะครับ ใครมีพระแบบนี้นะครับทางร้านรับเช่าเป็น หลักล้านนะครับ หรือว่าไปปลายหลักแสนย่อนสวยอะไรอย่างนี้นะครับ นี่ดูง่ายๆเลยนะครับ เลขหลักอักขระยันต์ พื้นข้างในหรือว่าการวางยันนี้ก็จะ เป็นยันของวัดทองเนี่ยของพิมพ์นี้เขาก็จะวางยันประมาณนี้นะครับ วางยันประมาณนี้ ใครมีแบบนี้นะครับ ทางร้านรับเช่านะครับ หลักล้านนะครับ ธรรมชาติต้องดีนะครับ ธรรมชาติแน่นๆ ดูง่ายๆนะครับ ถามว่าเนื้อเป็นเนื้อผสมอะไรนะครับ ก็เป็นเนื้อ สำริดเงินนะครับ แล้วก็มี อาจจะมีสนิมความโบราณบ้างนะครับ ความโบราณก็มี นะครับ นี่ดูง่ายๆนะครับ ใครมีก็รับเช่านะครับ อย่างนี้รับเช่านะครับสวัสดีครับ